2
ปรบมือ
ปรบมือ
รายการนะ Comedian ชวนชิมครับ มื้อเที่ยงนี้ครับ เรามาขอพบกับโรงเรียน The Comedian ซีซั่น2ขอเสียงหน่อยเร็ว และนี่คือมื้อพิเศษครับจากครัวเจงอนะฮะ
โอ้
มีเมนูอะไรบ้าง พี่อุ้ย
เมนูจากครัวเจ๊งอนะครับ ก็จะมีปีกไก่เหล้าแดงครับ ปูม้าผัดผงกะหรี่
เอ้ย
ลูกชิ้นลวก
เย้
ต้มโคล้งปลากระพงทอด
เฮ อ
ข้าวสวยหอมๆตบท้ายด้วยเผือกหิมะครับ
และก็ โอ้โห เดี๋ยวเรามาถามนักเรียนโรงเรียน The Comedian ซีซั่น2กันดีกว่าครับว่ารับประทานอาหารอะไรและถูกปากที่สุดนะครับในเมนูนี้ คุณลูกหมาครับ
เฮ้ยลูกตั้ม
ตั้มครับผม
ครับอ๋อลูกตั้มครับ
ครับ
คุณกำลังทานอะไรฮะ
ต้มเอ้ยปาก ไกลๆหน่อยฮะ
อ๋อ
ต้มโคล้งปลากระพงฮะ
ต้มโค้งปลากระพงทอด
ทอดด้วย
เป็นยังไงฮะ
อร่อยมากครับน้ำนี่โอ้โหแบบแซ่บหลายฮะ
โอ้โหรสชาติไม่เผ็ดจนเกินไปใช่ไหมฮะ
ไม่เผ็ดเกินไปกลางๆครับ
แล้วเนื้อปลาเนี่ยฮะ
นุ่มและกรอบด้วย
โอ้โห
รสชาตินี่บอกว่าแหลมเลยฮะ
แหลมเลยใช่ไหมฮะ น้องแบงค์ฮะน้องแบงค์ชอบเมนูไหนฮะวันนี้
ครับ ผมชอบนี่เลยครับ ลูกชิ้นลวก
ลูกชิ้นลวก
ลูกชิ้นลวกนิ่มมากนุ่มมากครับเคี้ยวได้แบบว่าเด็กๆก็ทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเลยครับ
โอ้โหลูกชิ้นลวกนี่คือลูกชิ้นอะไรฮะ
ลูกชิ้นปลาครับ
เขาบอกว่าเจงอนี่ใส่บอแลกหรือเปล่า
ไม่ใส่ครับ
โอ้โห แต่นุ่มเด้งดีจริงๆฮะทำจากเนื้อปลาจริง
ใช่ครับ
ๆ เลยนะฮะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่สุดยอดมากเลย
ครับ
แบบว่ากินได้ทุกเพศทุกวัยเลย
ไม่เผ็ดจนเกินอ๋อ
เด็กๆก็กินได้ใช่ครับ
ครับ ไม่เผ็ดจนเกินไปใช่ไหมฮะ
อร่อยมากครับ
เหมือนตำสดๆ อยู่หลังตู้เย็นนี่เอง โอ้โห
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ น้องตาลฮะ น้องตาลทานอะไรอยู่ฮะ
เผือกหิมะค่ะ
โอ้ยสีสันน่าทานจริงครับ
โอ้ย
เป็นยังไงฮะเผือกหิมะ
อร่อยเลิศ
อร่อยเลิศ
อร่อยมาก
สองชิ้นพอหรือเปล่าฮะ
คิดว่าไม่
โอ้โห
นี่ขนาดตันป่วยอยู่ตันยอมแหกกฎกินของหวานเลยนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้
ไม่กลัวอ้วนเลยฮะ
ย
ไม่กลัวชอบมากคุณหิมะ
งานนี้ ขอบคุณมากครับ น้องท็อปฮะ เห็นแทะกระดูกเพลินๆฮะ คุณทานอะไรอยู่ฮะ
ผมชอบมากเลยครับ
อะไรครับ
กระดูก
ปีกไก่เหล้าแดง
โอ้โห
ผมจะบอกว่าที่ผมแท้ถึงกระดูกเนี่ยเพราะมันอร่อยมาก
ครับ เฮ้อจนไม่น่าเหลือเอ็นไว้ให้เลยใช่ไหมฮะ
ผมกินทีนี่หมาร้องไห้
ทำไมครับ
ก็ผมกินแท้ยังกระดูกอะครับ
โอ้โห หมานี่อดกินเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเสียใจด้วยอร่อยมากครับ
ครับ น้องโดมครับ ทานอะไรอยู่ฮะ
ต้มโคล้งปลากระพงทอดครับ
โอ้โห แล้วน้องโดมชอบเมนูไหนฮะ
ปีกไก่เหล้าแดงนี่อร่อยสุดแล้วผมว่าสำหรับผม
โอ้โห นี่รู้สึกว่าเบิ้ลหรือเปล่าฮะนี้
เบิ้ลครับเบิ้ลวันนี้7 ชิ้นแล้ว
โอ้โหนี่กะแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมฮะ
ก็ไก่อร่อยขนาดนี้เนื้อแน่นยังกับโอ้โหไปเล่นเวทมา
โอ้โหเหมือนไก่เล่นเวทมาเลยใช่ไหมฮะเนื้อแน่นฮะ
ครับผม
และการหมักเหล้าของเขานี่ซึมถึงเนื้อในเลยใช่ไหม่ฮะพี่อุ้ย
ใช
ครับนี่ครับผมปีกไก่เหล้าแดงเหมือนกันครับ
ครับ
เหมือนคุณท็อปเลยผมทานไปครับสุนัขร้องเอ๋งเลยครับ
โอ้โห
ทำไมฮะ
ทำไมฮะ
แล้วผมทานไปบิดหูหมาไปครับ
ไม่ใช่ฮะ
อร่อยครับอร่อยครับ
อ๋ออร่อยครับคือ
ทานแบบไม่เหลือกระดูกเลย
ไม่เหลือให้หมารับประทานเลยฮะ
ครับผม
น้องเป่า
ได้
ทานอะไรอยู่ครับ
ได้เลย
ปีกไก่เหล้าแดงครับ
โอ้โห วันนี้ชอบเมนูไหนเป็นพิเศษครับ
น่าจะเป็นปีกไก่ครับผม
ทำไมฮะ
ไม่เข้าใจนะครับว่าเจ๊งอทำได้ยังไง
อ่ะฮะ
มันกรอบ
กรอบ
ใช่ยังงงอยู่เนี่ยนั่งกินไปยังงงไปมันกรอบครับ ช่วงบริเวณตรงนี้โอ้โหกรอบเฮ้ยแล้วแปลกใจทำได้ยังไง
เออ
ถ้าอยากรู้อะ
ทั้งที่ต้มชุ่มน้ำนะแต่กรอบนะ
แต่กรอบ
ใช่มันราดด้วยน้ำเนี่ยแล้วมันเรางงเฮ้ยมันกรอบได้ยังไง ครับถ้าใครอยากรู้นะครับไปเรียนที่ครัวเจ๊งอได้ครับ
โอ้โห
หรือถ้าใครอยากจะทานตอนนี้เลยโทรไปเลยครับ 0 022358537 ครับ
เบอร์ไหนครับพี่อุ้ย โอ้โหนี่คือเบอร์หลักสาขาหลักเลยนะฮะคือสาขาสี่พระยานะฮะ
เบอร์กับสาขาใหญ่เลย
ครับผมแล้วขอแจ้งสาขาของเจ๊ง้อทั้ง9สาขา
โอ้โหจัดไปครับต้องท็อป
มี9 สาขาเลย
ถูกต้องครับ สาขาเนี่ยมี9สาขาต่างที่ต่างทางกันเพื่อให้ทุกท่านได้สั่งอาหารอย่างสะดวกสบาย
ครับ ครับ
นะครับสาขาแรกคือสาขา4พระยา
ครับ
สาขาใหญ่ใช่ไหมพี่
ครับผม
02 235 8537ย้ำ
จดไว้เลยนะฮะ
อีกหนึ่งทีแล้วกันครับ 02 235 8537 สาขาที่2ครับสาขาสุขุมวิทซอย20โทรไปที่เบอร์
ครับ ครับ
02 258 8008 กด
กด 9ด้วย
9 ย้ำอีกทีแล้วกันครับ
ครับ
02 258 8008 กด 9
ครับสาขาต่อไป
สาขาถนนกาญจนาภิเษก
กาญจนาภิเษกนะฮะใครอยู่แถวนี้เตรียมจดเลยนะฮะ
ครับ จดเอาปากกาไปยังผู้ชมเอาปากกาขึ้นมายัง
ทุกคนมีมือถือเตรียมรอคุณอยู่แล้วฮะ
โอเคครับ 02 886 2331 ครับ
ครับ
ย้ำอีกหนึ่งทีครับสาขาถนนกาญจนาภิเษก 02 886 2331 ครับ
ครับ
และสาขาต่อมาครับ
ที่ไหนฮะน้องท็อป
สาขาถนนนาราธิวาสราชนครินทร์
นาราธิวาสราชนครินทร์นะฮะใครใกล้แถวนั้นครับหยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมา
อยู่ห่างไกลกันมากไหมพี่ถนนกาญจนาภิเษกครับ
อันนี้ ไม่ไกลกันมากฮะ
อ๋อไม่ไกลกันมากอ๋อเพื่อทุกท่านแบบสะดวกไม่ต้องไกล
ครับ สะดวกครับ
02 ครับ 678 3182 กด
โอ้โห
3 ย้ำอีกทีได้ไหมครับ
ครับ
02 678 3182 กด 3 สาขาต่อไปครับ
ครับ
สาขาถนนสาทรใต้
สาทรใต้ใครอยู่แถวนั้นหยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมา
ผมคาดว่าน่าจะอยู่ในอาคาร YWCA
ไม่ต้องคาดแล้วฮะอยู่ในนั้นแหละฮะ
อยู่นั้นใช่ไหมครับอ๋ออยู่นั้นเลยใช่ไหมฮะอยู่ในอาคาร
ครับ ใครรู้จักตึก YWCA เดินดิ่งเข้าไปเลยฮะครัวเจงออยู่ที่นั่นแหละครับ
YWCA อยู่ใน โอ้โหบริการอย่างดี 02 677 3927 กด 8 ย้ำอีกหนึ่งทีครับผม
ครับ ครับ อีกหนึ่งทีครับน้องท็อป
02หยุดสาขาไหนเนี่ย 02 677 3927 กด 8โหสาขาเยอะมากจริงเจ๊งอนะครับ
เฮ้ย ย้ำดีๆ ครับ น้องหนึ่งสาขาต่อไปคือสาขาอะไรฮะ
ลองดูสิ
สาขา ถนนรัชดาภิเษกนะครับใกล้แยกรัช
ครับ
รัชโยธินโอ้โหกลางเมืองเช่นกันนะครับ
โยธินครับผม มีเบอร์ติดต่อครับ
เบอร์อะไรครับ
025135133 นั่นเองครับ
โอ้โหสาขาต่อไปครับน้องกี้
เอาว่ากันมาเลย
ถึงไหนแล้วคะ
บางมดแล้วฮะเดินสู่บางมดแล้วฮะ
ค่ะสาขาบางมดนะคะ
ครับ
ปากทางเข้าวัดยายร่ม
ครับ
โทรไปได้เลยที่ 028740355-6 ย้ำอีกทีนะคะ 028740355-6 ค่ะ
สาขาต่อไปครับน้องโดม
ครับ
เสียงนวมินทร์
สาขาเกษตรนวมินทร์ตุ้ยนวมินทร์นะครับ
ถือทำไม
ใกล้แยกลาดปลาเค้า
ครับ
029071614 ถึง 5 ครับ
ครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
029071614 ถึง 5 ครับ
ครับและสุดท้ายนี้ครับ
พี่นัทครับ ผมอยู่บางนาแล้วผมจะกินยังไงฮะ
สาขาบางนานี่ใกล้โรงเรียนของเราเลย
อ๋อ
สาขาบางนาเบอร์ติดต่อ 023985721 ถึง 2 นะฮะอีกครั้งหนึ่ง 0239857 ถึง 2 ครับ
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 ตอนนี้ผมที่ผมทานอาหารของเจ๊ง้อเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าผมทานอาหารของท่านแล้วเนี่ยผมเล่นตลกสบายเลยครับ
อ่าฮะ ทำไมครับ
เพราะว่าผมมีตัวปูแล้ว
โอ้ยดีนะไม่มีตัวตบ เรามาดูอาหารกันใกล้ๆเลยดีกว่านะฮะ นี่ครับเผือกหิมะใช่ไหมฮะน้องท็อป
ขออนุญาตถือให้ท่านผู้ชมดู
ครับโอ้ยชิ้นใหญ่ๆ ภาษาอีสานเรียกว่าต่อน ต่อนเอ้งๆนะฮะเป้งๆฮะโรยด้วยหิมะฮะตาลเกล็ดไอซิ่ง
หิมะนี่
พี่โดม
สีขาวอยู่แล้วนะฮะโดยที่เรารู้กัน และสีดำนี่
ฮะ
หิมะเปื้อนนะ
อ๋อเปื้อนอะไรฮะเปื้อนหมึก
เปื้อนโคลนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ขึ้น
ปล่อยผ่านครับ
ลูกชิ้นปลาลวกนะโอ้โหเนี่ยฮะ
แพ้เลย
เด้งจริงๆครับ
ด้วย
ดูโอ้โหดูดิ
เนี่ยเห็นไหม นิ่มความนิ่มอ่ะ
โอ้ย
เด้งจริงๆฮะแต่เนื้อปลาล้วนๆเลยครับ
ใสมาก
แล้วทานกันนี่ฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
กินทุกอย่างเลยว่าจะเป็นกุ้งปูนี่แบบทุกอย่างอ่ะ
เห็น ใช่ เห็นสีอย่างนี้นึกว่าเผ็ดจริงๆแล้ว
ไม่เผ็ด
ไม่เชื่อคุณลูกตั้มทานได้ทั้งช้อนฮะ
เฮ้ย
อ้าวคุณบอกไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไง
ทานให้ท่านผู้ชมดู
แต่ถ้าขนาดนี้ผมก็เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ดีเลยนะ
เจ๊งอดูอยู่
ไม่คุณลูกตั้มทานไม่ได้เพราะว่า ต้องเหลือไว้ให้เรากินกัน
โอ
ใช
ต่อ
้
่
ยมีเยอะครับไม่ต้องกลัวครับ
ฮะกลัวครับกลัวผมกลัว
มีเยอะ เฮ้ยเจ๊งอดูอยู่ว่า
ฮะ
คุณธีรวัตร
ไม่เผ็ด
จริงงอฮะติดไว้ก่อนฮะเดี๋ยวโอกาสหน้ากินให้ดู
โอ้โห คุณไม่ใจกับเจ๊งอปล่อยบอทอ่ะ
เอาพี่เอาดิ
หลายเกมคุยกับ
อันนี้อะไรครับ
ถือให้ดูถือให้ดู
ผมอย่างเงี้ย
ปีกไก่เหล้าแดงฮะ เป็นยังไงฮะน้องท็อปโหดู
ผมอย่างที่ผมบอกเลยครับว่ามัน
รูปร่างซะก่อนนะฮะ
การที่เราใส่เหล้าลงไปในไก่เนี่ย
ครับ
จะทำให้ไก่นุ่มขึ้น
โอ้ย
และจะทำให้เครื่องปรุงเครื่องเทศที่เราใส่เข้าไปเนี่ยซึมซับเข้าไปในเนื้อไก่ได้มากขึ้น
หอมด้วย
ถูกต้องครับ
ปฏิกิริยาในอิทิลแอลกอฮอล์เนี่ย
อ่าฮะ
ขออีกทีครับ
จะเป็นอิทิลแอลกอฮอล์คือเป็นแอลกอฮอล์ที่สามารถกินได้ถ้าเกิดแอลกอฮอล์ที่ทานไม่ได้คือเมทัล
ครับ เมทัล
เฮ้ยโหรู้จริง
แอลกอฮอล์
ฮะ
โอ้โห
อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ที่สามารถรับประทานได้จะทำปฏิกิริยาในการ กร่อนกล้ามเนื้อ
โอ้โห
ให้นุ่มลง
โอ้ย นี่คือตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะฮะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
ใช่
ต่อมาครับ
เจงอนี่ไม่ธรรมดาโอ้โห
ต้มโค้ง ปลากระพงทอด
ต้มไม่ตรงครับอันนี้
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
ต้มโคล้ง นี่ครับดูปลากระพงทอดชิ้นใหญ่มาก
โห
ผมไม่ทราบว่าถาดเนี้ยเขาใช้ปลากี่ตัวกี่กิโลนะฮะดูแต่ละชิ้นนะฮะเนื้อแน่น
และเนื้อแน่นมาก
ใช่ใช่
นะเน้นๆ
สดด้วยเวลาทานนี่สุดยอด
นี่อย่าบอกนะว่าปลาพวกนี้ก็ไปเล่นฟิตเนสที่เดียวกับโปร
ไปที่เดียวกับปูเลย
โอ้โห ไม่ใช่แค่ที่เดียวกับปูครับกุ้งและไก่เขาด้วยฮะ
กับปูกับไก่ ใช่ค่ะ
โอ้เฮ้
ที่เดียวกันเลยเนื้อแน่น
ย
โอ้โห สุดยอดเลยเนื้อหวาน
ใช่ฮะโอ้โห ดูเนื้อปลาเนี่ยท่านผู้ชม
ยิ่งเอามาทอดแล้วต้มโคล้งเข้าถึงรสชาติมาก
ลองดูฮะ ชิ้นอย่างเงี้ยฮะร้านไหนเขาให้กันฮะ
อ่า
มีที่นี่ที่เดียวครับเจ๊งอ
ใช่แล้ว
ใหญ่มาก
โอ้โหแล้วมาเมนูถัดไปครับนี่คืออะไรฮะน้องกี้
ปูม้าผัดผงกะหรี่ค่ะ
โอ้โหดู
เป็นไงครับ
โอ้โห เนื้อหวานมากแล้ว
ดูกล้ามเลยดูกล้ามโกเลยนี่โอ้โห
ดูค่ะ นี่ขนาดแค่เศษ1/4นะคะ
ฮะ
แล้วถ้าเป็นตัวจะใหญ่ขนาดไหนคะเนี่ย
ไข่อะ ใหญ่นี่นะหาด1/4ครับถ้าทั้งตัว
ไข่ล้วน ครับ
ค่ะ
ครับใหญ่กว่าหน้าโอ้ยครับ
โอ้ยใหญ่กว่าหน้าไอ้ท็อปอีกฮะ
ค่ะแล้วเขา
แหกหน้าผมอีกเหรอ
ผัดได้หวานเข้าเครื่องเข้าถึงรสชาติและเนื้อ
โห
ครับ
ปูนี่หวาน สุดยอดค่ะ
กัดเข้าไปนี่
จะบอกว่า
สุดยอดเข้าถึงรสถึงชาติ
กลิ่นกะหรี่ขึ้นหน้าเลยฮะ
เครื่อง
หอมเครื่องเทศ
ปรุงนี่ซึมเข้าไปในเนื้อปูเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อร่อยมากกัดทีนี่แบบได้กลิ่นเครื่องเทศ
เนื้อปู หวานแน่น
ใช่ไหม
ครับ
เพราะไปเล่นฟิตเนสที่เดียวกับปลากับไก่เมื่อกี้นะคะ ใช่ค่ะ
แต่ขาดไม่ได้เลยของทุกอย่างนี้
ครับ
ถ้าไม่ทานกับข้าวสวยร้อนๆ
ข้าวอะไรพี่อุ้ยข้าวอะไรเนี่ย
ข้าวหอมมะลิฮะ
เดี๋ยวผมกำลังนึกภาษาอังกฤษอยู่
อะไรฮะ
ไร นะ
ไล
Jasmine rice
Jasmine rice คืออะไรฮะ
ข้าวหอมมะลิ
โอ้โห
ยากนะไม่ใช่ ง่ายๆ
คือเราหาทานยากนะฮะข้าวหอมมะลิเนี่ย
ใช่ถ้าเกิดใส่ปริมาณน้ำไม่พอเหมาะข้าวแฉะนะครับ
แฉะฮะ
แฉะนะครับอันนี้ต้อง ผู้เชี่ยวชาญเลยทีเดียวในการหุงข้าวหอมมะลิแล้ว
ได้พอดี
แล้วใช่เรียงเป็นเม็ดเลยนะสวย
เรียงเป็นเม็ด
ล้วนซุยครับ
ใช่
สวยงามถ้าไปร้านอื่นนี่ข้าวเสาให้ละ
บ้าน
ข้าว
ไม่นุ่ม
ละไม่นุ่มละแข็งละ
เกษตรผมจะรู้ครับ
นี่ครับถามคุณเปาได้เลยว่าแหล่งข้าวจริงๆอยู่ที่สุพรรณ
สุพรรณครับ
เม็ดจะสวยครับเพราะเม็ด
เรียง
เม็ดจะเรียงกันแต่ขนาดเม็ดเนี่ยจะยาวใช่ไหม
ไม่หัก
ไม่หักไม่มีตาปลา
ข้าวที่ดีต้องไม่หัก
ปลาซิวไม่มีท้องปลาซิวเลยนะนี่ข้าวเนี่ยสวย
ไม่มีเป็นเม็ดทุกอัน
อันนี้ข้าวหอม
และบอกให้ว่าข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยคือดังทั่วโลกนะครับ
คือคุณภาพในชิ้นหนึ่งของโลก
ที่หนึ่งของโลก
ไม่มีประเทศใดสามารถทำได้ฮะเพราะฉะนั้นนะใครที่มีพื้นที่ครับ ก็ควรจะปลูกข้าวหอมมะลิเก็บไว้บ้างนะฮะเพราะนี่คือทรัพยากรหลักของเรา แล้วก็เป็นสินค้าหลักของประเทศเรา อย่าให้คนอื่นนำไปแล้วนำไปปลูกได้ครับ
ถูกต้อง
ต้องให้เป็นของประเทศไทยที่เดียวเท่านั้นนะฮะข้าวหอมมะลินะฮะ
พี่นัทครับ
ครับ
เจ๊ง้อไม่ได้ทำแค่อาหารอย่างเดียว
ทำอะไรนะฮะ
สอนด้วย
เฮ้ย
ไม่ห่วงสูตรเนี่ย
นี่บอกนะว่าเจ๊ง้อเปิดโรงเรียนสอนทำอาหารด้วย
ใช่ครับไม่ห่วงสูตรครับ
รับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะ
โอ้โห
เฮ้ยทำเป็นอาชีพได้เลยจบมามีงานทำแน่นอน
จริงเหรอครับเนี่ย
ทำอาหารอร่อยเหมือนเจ๊ง้อ
เราครั้งแรกก็นึกว่าเลี้ยงงูงูปลาปลา
เออ
อันนี้มีรองรับโดยกระทรวงศึกษาธิการเลย
โอ้โหนี่คือมั่นใจได้เลย
สุดยอดค่ะสุดยอด
ว่าคุณจบมาคุณมีอาชีพแล้วแน่นอนครับ
ทำอาหารอร่อยเปิดร้านอาหารเองได้เลยทำธุรกิจได้เลย
บอกได้เลยว่าค่าเรียนไม่แพง
ไม่แพง
มีเบอร์โทรอะไรบ้างครับติดต่อเจ๊ง้อโดยตรงได้เลย
โทรไปที่ 022680801-2 และ 022348275 หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงเลย
เบอร์มือถือเลยนะ
ค่ะเบอร์มือถือเลย 0865209560
ย้ำ
อีกทีนะคะเบอร์มือถือ 0865209560 ครัวเจ๊ง้อค่ะ
ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของครัวเจ๊ง้อในวันนี้นะฮะ
ครับผม
ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นฮะ
ครับ
หลายคนอาจจะจดเบอร์โทรไม่ทันเข้า Google ครับพิมพ์คำว่าครัวเจ๊ง้อ
ขึ้นเลย
ทุกสาขามีเบอร์ติดต่อให้คุณแน่นอนครับ
พิมพ์ยังไงบ้างครับคุณนัทครับ
พิมพ์คำว่าครัวเจ๊ง้อแค่นั้นแหละ
สระเอจอจานไม่ตีนะครับผมแล้วก็งองูไม่โทรออ่างครับผม
ครัวเจ๊ง้อย้ำอีกครั้งหนึ่งครัวเจ๊ง้อนะฮะ
ครับ
ต้นตำรับความอร่อยของสดสะอาดครับ
ใช่ฮะ
ตบมือให้ครัวเจ๊ง้อด้วยครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้เมนูทุกอย่างที่เราโปรโมทไปก็ขอจบเพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบคุณมากครับ
นะ
เยี่ยมเป็นงานเป็นการ
เดี๋ยวไปรับเงินเลยนะ
ได้
หลายคน